การฝันเห็นทองคนไทยโบราณเชื่อว่าความฝันลักษณะนี้ ไม่ว่าจะฝันเห็นทองคำสร้อยทองหรือเพชรนิลจินดา เป็นคำทำนายบอกเหตุในอนาคต ว่าจะสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาไว้ ส่วนหญิงตั้งครรภ์ที่อยากมีลูก ก็จะได้ลูกสาวสมความคิดตั้งใจนอกจากนี้ ยังมีความฝันเกี่ยวกับทองอีกมากมาย ดังนี้ ฝันเห็นทองรูปพรรณ ทำนายว่าเป็นความฝันที่ดี หน้าที่การงานจะก้าวหน้ามีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ทำให้สามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ หากเป็นผู้หญิงตั้งครรภ์ทำนายว่าจะได้ลูกสาวน่ารักน่าเอ็นดู เป็นที่พึ่งให้ครอบครัวได้ ฝันเห็นทองเยอะมาก ทำนายว่าสำหรับใครที่ชีวิตประสบปัญหา และอุปสรรคต่างๆมานานการฝันเห็นทองเยอะๆ กองรวมกันสื่อได้ว่ากำลังจะหมดเคราะห์และได้รับโชคลาภ อีกทั้งอาจเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ในชีวิต เช่นการงานและความรักเป็นต้น โดยจะมีเพศตรงข้ามคอยให้ความช่วยเหลือ ฝันเห็นทองและได้จับทอง ทำนายว่าในช่วงนี้มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภจากผู้ใหญ่ จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังมีโอกาสทองเข้ามาในชีวิต ทั้งเรื่องการงานและการเงินรวมถึงมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ในเรื่องต่างๆ ฝันเห็นแหวนทอง ทำนายว่าคนโสดจะได้พบเนื้อคู่ที่ดี คอยให้ความช่วยเหลือและสนับสนุน ฝันว่าได้สวมแหวนทองแหวนเพชร ทำนายว่าจะได้ลาภจากการเสี่ยงโชค คนโสดได้พบเนื้อคู่ผู้หญิงตั้งครรภ์มีเกณฑ์ได้ลูกสาว ฝันว่าสร้อยคอขาด ทำนายว่าเป็นความฝันที่ไม่ดีนะ หากฝันว่าสร้อยคอทองขาดอาจมีเกณฑ์เสียของรัก ให้ระวังมีปากเสียงหรือมีปัญหาขัดใจกับคนรัก การงานก็จะมีคู่แข่งคอยขัดขวางความสำเร็จ ช่วงนี้จึงต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังมีสติและไม่ประมาท
ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟัง
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ